สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ ขับไม่ได้เป็นคนขับนะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์เลาะนะคะ ตอนนี้ตีอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้ตีจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นโดยผ่านอำเภอโคกโพไซอำเภอบันจาอำเภอผ้ายืนนะคะ ไปจนถึง ตัวเมืองขอนแก่นก็แล้วกันเนาะ ที่จริงอะวันนี้ตีขับรถตามไปเขาเรียกว่าตามลูกเสือก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะ ก็ลูกเสือไปตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะ ตีก็พอดีให้แฟนเลิกงานแล้วถึงจะตามลูกไปนะคะ เพื่อว่าเมื่อคุณครูบอกว่าสามารถผู้ปกครองสามารถตามไปดูลูกๆหลานๆเล่นกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ตีไปถึงแล้วตีจะรีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแต่ตอนนี้ชมบรรยากาศบนเส้นทางหมายเลขสองศูนย์หนึ่งและก็เส้นทางจากอ่าก็เรียกว่าชัยภูมิสู่ขอนแก่นก็แล้วกันเนาะว่าบรรยากาศแบบไหนย้ำถนนเส้นนี้เป็นถนนเขตชนบทบ้านนอกนะคะ ดูค่ะวิวทิวทัศน์ธรรมชาติถนนใหญ่และกว้างมากเป็นถนนลาดยางนะคะ และก็มีปั๊มน้ำมันแบบใหญ่โตมากๆปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยว่า แต่ละปั๊มนี่โอ้โหวิวสวยบรรยากาศดีเข้าไปนั่งพักผ่อนห้องน้ำฟรี อันนี้คือโรงเรียนการอาชีพแก้งคร้อนะคะ ดูสะพานลอยค่ะ อยู่ที่แก้งคร้อนี้นะคะ พูดถึงอำเภอแก้งคร้อจะมีอยู่ สามสะพานลอย สะพานลอยแห่งแรกอยู่ที่ดูค่ะทุกคนอันนี้เป็น จุดพักรถนะคะ นี่คือจุดพักรถที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นไม่มีพิธีเปิดนะ สร้างเสร็จก็ใช้เลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำสาธารณะค่ะ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้าไซต์แวะนั่งพักนะคะ มีศาลาให้นั่งพักด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือการบริการที่ชั้นเยี่ยมมากๆ บนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยย้ำว่าที่นี่คือบ้านนอกเขตชนบทต่างจังหวัดของไทยอำเภอหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะคะ ดูค่ะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ แล้วก็ พื้นที่การเกษตรนะ ไม่ว่าส่วนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกอ้อยกับข้าวนอกน้ำมันสำปะหลังนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ เขตนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ เพิ่นเคยตีจากที่ตีได้ยินข่าวมาว่าคืออันนี้คือขึ้นอยู่กับตำบลซ่องสามหมอนะคะคำว่าซ่องสามหมอเมื่อก่อนเนาะจากที่ตีได้ข่าวมาว่าเพิ่นว่ามีจระเข้ใหญ่ยักษ์นะคะเพิ่นเรียกว่าท่านสารวันหรือเปล่าอะไรนี่แหละได้ใช้หมอถึงสามหมอนะคะ ถึงจะปราบอยู่นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ อันนี้คือประวัติย่อๆนะคะอะไรละเอียด พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถไป search ดูใน Google ได้นะคะนั่นแหละค่ะ เนาะ อ่าพูดถึงว่าบนท้องถนนเมืองไทยเดี๋ยวนี้อยู่ที่เมืองไทยนะเพิ่นไม่ต้องเข้าป่าให้ยุ่งยากไม่ต้องเข้าป่าให้ยุงกัดจุดๆๆนะคะพี่ๆทุกท่านนั่นแหละค่ะ อ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีห้องน้ำสาธารณะใช้ได้ทุกคนนะคะไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะตีเป็นคนลาวตีก็เข้าไปใช้แล้วบอกได้เลยห้องน้ำสะอาดมากนะคะและก็สร้างเสร็จใหม่ๆหมาดๆนะคะอ่าตรงไปนี่นะคะครับตรงไปจะเป็น ชัยภูมิแต่ตีไม่ได้ไปชัยภูมินะคะตีจะไปขอนแก่นนะคะ ข้ามสะพานนี้ไปนะคะทุกคนข้ามสะพานนี้ไปก็เข้าเขตขอนแก่นอำเภอโคกโพไซนะคะถนนเส้นนี้ก็สร้างเสร็จได้ประมาณสักสอง สาม สี่ปีแล้วถ้าตีจำไม่ผิดตอนเพื่อนเริ่มสร้างตีก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะถนนนี้เพื่อนบางจุดเพื่อนก็ยังสร้างอยู่บางจุดเพื่อนก็สร้างเสร็จแล้วและก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างหนามาตรฐานมากๆนะคะเป็นทั้งถนนคอนกรีตและเป็นทั้งถนนลาดยางนะคะถนนเส้นนี้เนาะบรรยากาศก็คืออย่างว่าแหละตัดผ่านหมู่บ้านชนบทตัดผ่านอ่าทุ่งไร่ทุ่งนานะคะบรรยากาศช่วงหน้าพี่เพื่อนกำลังทำไร่ทำนาช่วงบอกได้เลยว่าเขียวขจีสวยงามช่วงนี้หน้าแล้งก็อาจจะอ่าเพิ่นเก็บเกี่ยวผลปลูกแล้วก็น่าจะเจอแบบทุ่งไร่ทุ่งนาที่ทิ้งว่างไว้นะคะทุกคนจะเป็นแบบมีโตเฟืองโตฟางอะไรอย่างนี้หรือบางจุดเพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรตามถนนหนทางนะคะแต่บอกได้เลยว่าถนนเส้นนี้วิ่งดีมากนะคะวิ่งดีมากไม่มีสะดุดค่ะนะคะทุกคนบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะดูค่ะเสาฟืนเสาไฟส่องสว่างตามลายทางไป โอ้ตลอดลายทางเลยก็ว่าได้นะวิ่งรถตอนกลางคืนนี่สวยงามนะคะสว่างไสวบรรยากาศจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะไว้มีโอกาสนะคะแล้วตีจะรีวิวบนถนนเส้นนี้หรือว่าถนนชนบทเส้นนี้นะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่าบรรยากาศบนท้องถนนไทยตามเขตชนบท ยามกลางคืนจะมีบรรยากาศแบบไหนนะคะดูนี่ค่ะดูค่ะถนนนะคะสวยงามแล้วก็สะดวกสบาย ไปตลอดสายทางเลยค่ะถ้าพูดถึงว่าถนนตามเขตชนบทไทยนะคะมีความสะดวกสบายอย่างไรที่สำคัญเดี๋ยวนี้นะคะบนท้องถนนไทยนะคะตามริมถนนเพิ่นจะมีห้องน้ำเพิ่นจะสร้างห้องน้ำสาธารณะไว้ให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาไว้พักไว้เซาไว้หายเหนื่อยไว้พักรถพักอะไรก็เราค่อยเดินทางต่อแต่ส่วนใหญ่เนาะเพิ่นก็จะเป็นห้องน้ำที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถรถพ่วงอะค่ะทุกคนเนาะรถพ่วงสิบล้อรถพ่วงที่เพิ่นเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นพ่วงบรรทุกอ้อยบรรทุกน้ำมูกน้ำมันบรรทุกรถอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเพิ่นก็จะเข้าพักส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุก และก็จุดพักรถหรือว่าเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ที่เข้าไปใช้ ทั่วไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงสี อ่าน้ำเงินนะคะ เรียกว่าปั๊มน้ำมันอะไรสีน้ำเงินนี่นั่นแหละค่ะก็มีการบริการห้องน้ำฟรีนะคะของอยู่ของกินประเภทเซเว่นเซเว่นหรือว่าจะเป็นร้านขายอ่า ของซัมอะไรอย่างเงี้ยตามมาปั๊มน้ำมันจะมีบริการไว้ให้เราไว้ กินไว้ดื่มไว้ซื้อไส้อะไรไว้ซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนพักผ่อนหายเหนื่อยแล้วเราค่อยเดินทางกันต่อเพื่อรับประกันการเดินทางที่ ปลอดภัยเนาะ แต่เรื่องราวของถนนเมืองไทยนะคะทุกคนบอกได้เลยว่ายอมรับว่าถนนเมืองไทยนี้สะดวกสบายจริงๆนะคะถนนไม่ว่าจะตามเขตตัดผ่านหมู่บ้านชนบทอย่างเช่นทางตัดผ่านหมู่บ้านอย่างเช่นว่าเป็นถนนคอนกรีตหรือเป็นถนนลาดยางหรือว่าจะทางไปไร่ไปนาเดี๋ยวนี้ทางลูกรังแทบจะหายากแล้วนะคะบรรยากาศดูค่ะ สิ่งแรกที่ตีสงสัยนะตีขับรถมานี่ค่ะดอกไม้เหลืองๆอะค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยค่ะจะเป็นเต็มท้องทุ่งนาเลยนะเต็มท้องทุ่งนาเลยเพื่อนปลูกไว้ทำอะไรนะคะตีก็สงสัยมานานแล้วเนาะใครที่มีคำตอบสามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะทุกคนคือดอกไม้เหลืองๆเนี่ยแฟนตีเขาบอกว่าไปอ่าเพื่อนปลูกไว้ทำปุ๋ยอะไรนี่แหละค่ะทำปุ๋ยนี่แหละค่ะตีเองก็อ่าไม่ทราบแต่ตีก็สงสัยตีเลยถามแฟนแฟนตีว่าทำปุ๋ยนะคะแต่ที่มาคำว่าทำปุ๋ยนี่อ่าเพิ่นอาจจะเป็นโรงงานอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพิ่นมาอ่าใส่ไปทำปุ๋ยอะไรดูค่ะบรรยากาศค่ะต้นตาลค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านต้นตาลแล้วก็อ่าสวนกล้วยเนี่ยค่ะอันนี้คือถนนที่ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ เป็นถนนสี่เลนไปสองมาสองนะคะถนนลาดยางอย่างดีนะคะสะดวกสบายมากๆบรรยากาศบ้านๆนะคะทุกคนนะคะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึงมนุษย์ถ้ำบางคนด้วยนะคะนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยและนี่คือถนนบ้านนอกของไทย ตามเขตชนบทนะคะตัดผ่านหมู่บ้านชนบทจนอ่ะตรงนี้จะอยู่ที่อำเภอโคกโพไซนะคะอำเภอโคกโพไซมุ่งหน้าไปสู่ อำเภอบัญจานะคะแล้วก็ผ่านอำเภอบัญจาก็จะเป็นผ่านอำเภอพระยืนแล้วก็จะเข้าสู่ ตัวเมืองขอนแก่นเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะตีขับรถ ไปนี่ก็จะประมาณจากชัยภูมิจนถึง ขอนแก่นนี่จากแก่งคอนะคะไปถึงขอนแก่นตรงที่ค่ายลูกเสือของอ่าลูกตีที่ตีไป อ่าร่วมกิจกรรมนะก็ประมาณสักจากจาก จี พี เอส แล้วประมาณแปดสิบกว่ากิโลนะคะแปดสิบกว่ากิโลก็น่าจะไปถึงถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสองสองเก้านะคะพี่ๆสี่ท่านดูค่ะ ถนนค่ะเงาดำวับเพิ่งสร้างเสร็จนะคะพี่เพิ่งเขียนว่าเทศบาลตำบลภูผาแดงนะคะอันนี้ ใกล้จะถึงเขตเทศบาลแล้วก็อันนั้นเพิ่นเขียนว่าบ้านหนอง บ้านหนองอะไรอะ บ้านหนองตีอ่านไม่ออก <laughs> นะคะทุกคนตีอ่านไม่ออกต้องขออภัยนะข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันปตทด้วยค่ะมีห้องน้ำนะคะปตทบางอ่าปั๊มน้ำมันสีเขียวๆนี่เพิ่นเรียกว่าปั๊มน้ำมันอะไร บางจากหรือเปล่านั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันไหนนะคะบริการฟรีนะคะทุกคนห้องน้ำหรูหราสะอาดนะคะทุกคนมีที่จอดรถฟรีแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อน มีเซเว่นมีร้านอาหารมีอ่าเขาเรียกว่าร้านอาหารตามสั่งอะมีครบนะคะทุกคนหิวข้าวก็ไปสั่งกินกันได้นะคะนั่นแหละค่ะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยขับรถชมวิวบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยถนนหมายเลขสองสองเก้ามุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะคะบ๊ายบายค่ะ